สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม นะคะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวมีค่าวิชาชีพนะคะ ใครที่สนใจก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญหมายถึงความดวงดีความโชคดีการได้รับข่าวดี จะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆ หยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้นะคะ หรือจะมีโชคลาภลอยเข้ามาด้วยนะคะ แปดไม้เท้าหมายถึงการงานการขยับขยายช่องทางลู่ทางโอกาสนะคะ ก็เรียกว่าการงานบางคนอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนวางแผนนะคะ อยากจะขยับขยาย อยากจะทำอะไรเพิ่มนะคะ อยากจะหาอะไรใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะคะแปดเหรียญยิ่งขยันนะคะ ยิ่งได้ตังค์นะคะ ขยันมากได้เงินมาก ขยันน้อยได้เงินน้อยนะคะแปดเหรียญยังบ่งบอกว่าชาววันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องหมั่นฝึกฝนนะคะ ฝีมือความรู้ความสามารถของตัวเองเรียกว่าต้องพัฒนานะคะ ฝีมืออยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ช้าไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าชาววันอาทิตย์การงานดีค่ะ มั่นคงดีนะคะ การค้าการขายมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ เรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าชาววันอาทิตย์หันมาเอาใจใส่ดูแลรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของกันและกันบ้างนะคะ เพราะว่าดูเหมือนช่วงนี้ความรักของชาววันอาทิตย์จะค่อนข้างจะห่างเหินหมางเมินกันนั่นเองนะคะ หรือบางคนบางคู่นะคะ เรียกว่ามีดวงของการได้รับของขวัญของฝากของมีค่าจากคู่ครองจากคนรักด้วยนะคะ คนโสดช่วงนี้เรียกว่าจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนความมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่านะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์นี้เรียกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะ เรียกว่าบางครั้งเกิดจากการเดินนานยืนนานนั่งนานมากจนเกินไปนั่นเองนะคะทำอะไรในท่าเดิมๆนะคะ เลยทำให้แบบอาจจะมีปัญหานะคะในการปวดเมื่อยนะคะบทสรุปของไพ่นะคะ ชาววันอาทิตย์สี่ดาบ สี่ดาบนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบาย หรืออาจจะต้องนอนพักรักษาตัวนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของงานขาวดำเข้ามาด้วยนะคะ ชาววันอาทิตย์ไพ่สี่ดาบนะคะ รวมถึงไพ่สี่ดาบเนี่ยบางคนนะคะ เรียกว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องอยู่ในช่วงของการรอคอย รอเวลา รอโอกาส รอสิ่งต่างๆด้วยนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากคนตายนะคะ จะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสี่ มีเลขหนึ่ง มีเลขแปด และเลขแปดนะคะ สำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะ ทำบุญกับโลงศพกับคนตายนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างนะคะ ชาววันจันทร์นะคะ อัศวินเหรียญเลยนะคะ ใจใหญ่นะคะนะ อัศวินเหรียญนี่เรียกว่านักลงทุนนะคะ กล้าได้กล้าเสียนะคะ อัศวินเหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะคะ หมุนเงินก้อนใหญ่ใช้เงินก้อนใหญ่นะคะ Justice จะเกี่ยวข้องกับเอกสารตัวเลขหนังสือสัญญาการเซ็นการค้ำประกันดูให้ดีดูให้รอบคอบนะคะ Justice นี้บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการด้วยนะคะเจ็ดเหรียญนะคะ ดูเหมือนชาววันจันทร์นะคะ ช่วงนี้กำลังมองในเรื่องของเอ่ออยากจะลงทุน อยากจะทำอะไรเพิ่มเติม อยากจะทำให้แบบมีรายได้ที่มากขึ้นที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก็แล้วกันนะ เรียกว่ารอบคอบด้วยนะคะ การงานมั่นคงดีนะคะ บางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะ หรือใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการสอบ การบรรจุงานมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ การเงินเหมือนที่บอกไม่ติดขัดนะคะ รวมถึงชาววันจันทร์นะคะ อาจจะกำลังมองในเรื่องของการอยากจะได้รถ อยากจะได้ยวดยานพาหนะด้วยนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ หรือใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะ เรียกว่าชาววันจันทร์ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ต่างคนต่างโฟกัสไปในเรื่องของการงานนะคะ ความมั่นคงนะคะ หน้าที่ของตัวเองมากกว่านะคะ ส่วนโดยภาพรวมก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยอยากจะมีรักดีๆ แต่บางทียังไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดใจนะคะ แล้วชาววันจันทร์เป็นคนที่เรียกว่าบางครั้งจู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบนะคะ เป็นคนที่เก่งฉลาดนะ รู้ทันคนนะคะ เรียกว่าบางทีรู้มากกว่าคนอื่นนั่นเองนะคะ ทำให้หาคู่ยากนะคะ สุขภาพชาววันจันทร์นะคะ เรียกว่าวันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบไตกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์นะคะเจ็ดถ้วยนะ เจ็ดถ้วยนี้อยากทำไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ ช่วงนี้ไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์ความคิดริเริ่มนะคะ ค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็คิดแล้วลงมือทำจะประสบผลสำเร็จนะคะ แต่ถ้าแค่คิดแล้วไม่ทำความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถ ตัวเลขจากเอกสารนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขเจ็ด มีเลขหก มีเลขหนึ่ง และเลขเจ็ดนะคะ สำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ ชาววันอังคารนะคะ สองดาบ สองดาบดูเหมือนวันนี้จะจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาใจคลุมเครือคาราคาซังตัดสินใจไม่ได้เด็ดขาดเสียทีนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีจะไปต่อจะพอดีไหมนะคะ เรียกว่าเอ่อสองดาบนี่บางทีสับสนวกวนนะคะนะคิดวนไปวนมานะคะ ลังเลไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะคะ สองไม้เท้าสองดาบนี้จะเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์นะ สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์งานออนไลน์ค้าขายบนโลกออนไลน์เป็นยูทูบเบอร์นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยมีดวงของการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ รวมถึงนะคะสองไม้เท้าช่วงนี้จะทำอะไรควรที่จะมองหาที่ปรึกษานะคะ หรือชาววันจันทร์อาจจะมีคู่หูมี buddy เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกลด้วยนะคะคิงถ้วยนะคะ ดวงมักจะมีคนคอยอุปถัมภ์ผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะ เรียกว่าการงานในวันนี้ประสบผลสำเร็จนะ จะมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการงานใครที่รอคอยอยู่นะคะ ส่วนการเงินนะคะ ดูเหมือนวันนี้การเงินนะได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะ รวมถึงชาววันอังคารนะคะ มีดวงของการอยากจะได้โทรศัพท์ใหม่ อยากจะได้โน้ตบุ๊กใหม่นะคะ อยากจะแบบอยากจะเสียตังค์นะวันนี้ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่ามีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะ ทัศนคติความคิดเห็นที่อาจจะไม่เข้ากันไม่ลงรอยกัน พูดคุยกันไม่กี่คำก็ดูจะขัดแย้งกันนะคะ ในช่วงนี้แต่โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีนะ บางคู่บางคนได้คู่ครองคนรักที่ดีเป็นที่ปรึกษาคอยเกื้อหนุนคอยสนับสนุนกันนะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรักในโลกออนไลน์นะคะ บางคนได้คู่ต่างชาติต่างประเทศด้วยนะคะสุขภาพชาววันอังคารนะคะ เรียกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตา แสบตา ปวดตานะคะ แล้วก็ความดันไมเกรนนะคะ มาดูบทสรุปของไพ่ชาววันอังคาร สามถ้วย สามถ้วยหมายถึงการได้รับข่าวดีนะคะ งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานบุญงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ สามถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ การงานจะประสบผลสำเร็จนะคะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ตัวเลขจากโลกออนไลน์ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสาม มีเลขสอง มีเลขสอง และเลขห้านะคะ สำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างนะคะ ชาววันพุธนะคะ ไพ่ The Star The Star เนี่ยมีความฝันมีความหวังดวงค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ แล้วคนวันพุธนี่เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักสวยรักงามนะ โลกส่วนตัวสูงนะคะ บางคนเรียกว่ารักสันโดษชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ ชอบอยู่กับธรรมชาติป่าเขานะคะ ในช่วงนี้ สิบดาบนะคะ เรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของงานขาวดำเข้ามานะ หรือว่าจะได้รับการเจ็บกันอาจจะได้รับข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนะคะ หนึ่งไม้เท้าจะมีโอกาสที่ดีการเริ่มต้นที่ดีได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ รวมถึงชาววันพุธนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการงานด้วยนะคะ เรียกว่าการงานอาจจะมีงานเข้ามีปัญหาเข้ามาให้ต้องซ่อมให้ต้องแก้ไขนะคะ ให้ต้องรื้อต้องค้นเคลียร์งานเก่าๆนำงานเก่าๆขึ้นมาแก้ไขใหม่นะคะ หรือบางคนช่วงนี้อาจจะต้องคิดวางแผนวางแผนในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าการงานมั่นคงนะคะ เพียงแต่ว่าบางคนนี่อาจจะมีดวงของการโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยโยกย้ายที่ทำงานนะคะ หรือในองค์กรในหน่วยงานนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนระบบงานแผนงานสิ่งต่างๆทำให้ชาววันพุธนะคะ อาจจะเกิดความเครียดอยู่บ้าง แต่สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านไปได้นะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ชาววันพุธหาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่งนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ การเงินในวันนี้อาจจะหมดไปกับการทำศัลยกรรมเสริมความงามนะคะ บางคนมีดวงของการที่แบบได้ เอ่อ เรียกว่าการเงินอาจจะหมดไปกับการต่อเติมซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัย ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านใหม่นะคะ ซื้อของใหม่ๆเข้าบ้านนั่นเองนะคะ หรือบางคนอาจจะมีแผนมีแผนนะ อยากจะทำไร่ทำสวน อยากจะ เอ่อ เรียกว่าขุดบ่อเลี้ยงปลานะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวนั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้ดูเงียบเหงาหงอยเหงานะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วก็ไม่มีคู่เลยทีเดียวนะ เรียกว่าเหงาเหงาเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งมีคู่ก็เหมือนไม่มีนะคะ เรียกว่าบางคนด้วยภาระด้วยหน้าที่หรือว่าอาจจะอยู่ห่างไกลกันนั่นเองนะคะ คนโสดวันนี้เรียกว่าโสดสนิทนะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันพุธนะคะ ชาววันพุธสุขภาพนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับน่องนะแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ ปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะ หรือว่าบางคนนี่อาจจะมีในเรื่องของการที่แบบฉีดยาปลูกฝีฝังเข็มก็ได้นะ อาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นนะคะ ชาววันพุธนะ วันนี้หมอฟ้าแนะนำให้ให้บริจาคโลหิตนะ รวมถึงบ้านที่อยู่ที่อาศัยนะคะ หรือว่าสถานที่ทำงานเนี่ย เก็บกวาดทำความสะอาดให้ดีเลยนะคะ จะเป็นการเรียกว่าเอ่อเปิดทรัพย์รับโชคนะคะ ให้กับชาววันพุธด้วยนะคะบทสรุปของไพ่นะคะ เด็กถือดาบนะคะ เรียกว่ามีบ้างปัญหาอุปสรรคกวนใจนะคะ เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ก็ต้องใช้สตินะ วันนี้ชาววันพุธต้องอยู่กับคำว่ามีสตินะคะ ครอบคอบแล้วก็ใจเย็นควบคุมในเรื่องของอารมณ์ให้ได้นะคะ แล้วคุณจะผ่านสถานการณ์สิ่งต่างๆไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากความฝัน ตัวเลขจากคนตาย ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่ มีเลขหนึ่ง มีเลข เจ็ดนะคะ มีเลขศูนย์และเลขหนึ่งนะคะ สำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันพฤหัสกันบ้างนะคะ มาดูนะคะ ชาววันพฤหัสได้ไพ่อะไรกันบ้าง ราชินีไม้เท้านะ เรียกว่าคนเก่งคนแก่ง ติดต่องานประสานงานนะคะ มีความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ และราชินีไม้เท้าเนี่ย โปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนี่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะปัญหามีไหมปัญหามีนะคะ ความอึดอัดใจความกดดันความเครียดก็มีนะคะ ในวันนี้ แต่ก็เรียกว่าไม่เกินความสามารถของชาววันพฤหัสนะคะ รวมถึงนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอาจจะมีบ้าง ทัศนคติความคิดเห็นที่ไม่เข้าใจกันขัดแย้งกันปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ ค่อยๆพูด ค่อยๆคุยกันนะคะ ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆจัดการไป หนักนิดเบาหน่อยต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันนะคะ คุณถึงจะคุณจึงจะสามารถผ่านสถานการณ์ที่แย่ๆในวันนี้ไปได้นะ แล้วบางอย่างอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกว่าตกอกตกใจคิดไม่ถึงนะคะ คาดไม่ถึงเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการงานนะคะ รอบคอบด้วยในเรื่องของการงานควบคุมในเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะคะ วันนี้ส่วนการเงินนะชาววันพฤหัสมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ เรียกว่ารู้จักเก็บประหยัดอดออมมากขึ้นนั่นเองนะคะ รู้จักคุณค่าของเงินมากขึ้นนะคะ แต่มันก็ยังมีเหตุให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินแบบที่บางทีเราไม่ได้วางแผนวางแผนเอาไว้นะคะ มันมันนอกกรอบเนาะนอกกรอบกับค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเสียนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักหมอฟ้ามองว่ามันเป็นปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆนะคะ ปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ หลบหลีกหลีกเลี่ยงนะคะ ในการทะเลาะกันทะเลาะกับแฟนนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวปัญหาเล็กๆ มันจะกลายเป็นเรื่องราวบานปลายใหญ่โตนะคะ นิ่งได้ให้นิ่งนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้หมอฟ้ามองว่าโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะ สุขภาพชาววันพฤหัสนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ปอดนะคะรวมถึงระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของการเป็นภูมิแพ้เป็นโรคผิวหนังนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสไพ่เดทนะคะ มีความเครียด มีความกังวล มีความอึดอัดใจ มีความไม่ได้ดั่งใจอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าวันนี้สถานการณ์ของชาววันพฤหัสกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ อยู่ในช่วงของสภาวะที่เรียกว่าค่อนข้างจะกดดันนะคะ แต่ก็เหมือนที่บอกนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณควบคุมในเรื่องของอารมณ์คำพูดได้นะคะ สถานการณ์ที่แย่ๆในวันนี้อาจจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะ เรียกว่าเราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนั่นเองนะคะชาววันพฤหัสนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆ มันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะ หรืออาจจะขอพรจากท้าวเวสสุวรรณนะคะนะท่านยมนะคะ พระแม่กาลีนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากคนตายนะ อย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะเฉียดนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสาม มีเลขหนึ่ง มีเลขสี่ และเลขสามนะคะ สำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะ ชาววันศุกร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง เก้าถ้วยนะ เก้าถ้วยนี่กินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะ เก้าถ้วยนี่เรียกว่าแฮปปี้มีความสุขนะคะ วันนี้เรียกว่าเอ่อชีวิตนี่ค่ะยิ่งเครียดนะ ยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ รายล้อมไปชุดด้วยของกินนะคะ The Moon มีบ้างนะ ความกังวลนะคะ ความว้าวุ่นใจ กังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น กังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง กังวลไปก่อนล่วงหน้า คิดไปก่อนล่วงหน้านะคะ แล้ว The Moon เนี่ยบางคนนะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคซึมเศร้า โรคไบโพล่านะคะ โรคส่วนตัวสูงด้วยนะคะ หนึ่งถ้วยนะหนึ่งถ้วยนี้เรียกว่าจะได้เพื่อนได้มิตรที่ดีนะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้นะคะหรือไพ่หนึ่งถ้วยเก้าถ้วยกับ The Moon เนี่ยค้าขายได้นะค้าขายอาหารของกินช่วงค่ำๆช่วงเช้ามืดช่วงกลางคืนค้าขายอาหารโต้รุ่งนะคะสามารถที่จะทำได้นะหรือบางคนนะคะ The Moon เนี่ยนะคะเรียกว่าสวยยามกลางค่ำกลางคืนนะคะคนทำงานกลางคืนนั่นเองนะคะเรียกว่าจะมีความเจิดจรัสความสวยบางคนเด็กดิ้งนะคะอะไรพวกนี้นะคะก็เรียกว่าการงานดีนะมีบ้างเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆนะคะบ่นไปทำไปมากกว่านะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยหาเก่งใช้เก่งนะคะวันนี้ยังเอาตัวรอดได้การเงินเรียกว่าดวงมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือแต่กังวลไปว่าสิ้นเดือนฉันจะพอใช้ไหมสิ้นเดือนฉันจะพอจ่ายไหมจะเอาตรงไหนมาจ่ายตรงไหนก่อนดีกังวลไปก่อนล่วงหน้ามากกว่านะคะสุขภาพนะคะชาววันศุกร์นะคะเรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะไขมันเบาหวานคอเลสเตอรอลด้วยนะและ The Moon เหมือนที่บอกนะคะเกิดจากสภาวะความเครียดทั้งนั้นเลยนะคะเรียกว่าความดันไมเกรนจะถามหาโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่านะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักหนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นความรักที่ดีนะคะแต่ เก้าถ้วยกับ The Moon เนี่ยมันจะมีในเรื่องของหึงหวงระแวงไม่ไว้วางใจกันหรือว่าบางคู่บางคนอาจจะมีในเรื่องของปัญหารักซ้อนรักสามเศร้านะคะใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันนะคะหรือว่าตัวเราอาจจะไปแอบชอบแอบมองคนที่เขามีเจ้าข้าวเจ้าของแล้วนะแล้วมักจะมีคนที่เขามีครอบครัวแล้วเข้ามาเกี่ยวพันกับชาววันศุกร์นะคะ มาดูบทสรุปของไพ่นะคะชาววันศุกร์นะคิงถ้วยจะเกี่ยวข้องกับผู้ชายนะคะผู้ชายอายุเยอะอายุมากนะคะจะเข้ามาส่งผลนะคะรวมถึงไพ่คิงถ้วยเนี่ยเรียกว่าชาววันศุกร์ช่วงนี้นะคะรอคอยนะคะนะเป็นไพ่ของการรอคอยบางสิ่งบางอย่างใจจดใจจ่อกับบางสิ่งบางอย่างนะแล้วคิงถ้วยเนี่ยนะคะเรียกว่าชาววันศุกร์อาจจะกำลังคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมาปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆนะคะแต่ถามว่าวันนี้คิงถ้วยอาการงานมั่นคงนะแล้วก็ตัวชาวคนวันศุกร์เนี่ยเรียกว่าเป็นคนใจดีด้วยชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะจนคนรอบข้างมักจะนำพาปัญหามาให้นะคะชาววันศุกร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะคะหรือว่าปล่อยกุ้งหอยปูปลาสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะจะเป็นการเสริมดวงด้วยนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากความฝันนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขเก้ามีเลขแปดและเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะชาววันเสาร์นะ The Fool เลยนะชิลๆลันลานะคะเดินทางท่องเที่ยวอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮานะวันนี้เรียกว่าชาววันเสาร์ไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะมากมายนะใช้ชีวิตแบบสนุกลุยๆนะคะเรียกว่าวันนี้ไม่ค่อยกลัวอะไรนะคะพร้อมที่จะเปิดนะคะรับโอกาสดีๆให้กับตัวเองนะคะพร้อมที่จะต้อนรับสิ่งใหม่ๆนะคะหรือบางคน The Fool เนี่ยมีดวงของการได้เดินทางนะไปในสถานที่ไกลน้ำใกล้ทะเลนะคะรวมถึงบางคนอาจจะเดินทางไปทำงานด้วยพักผ่อนไปในตัวด้วยนะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการค้าขายนะค้าขายเสื้อผ้านะคะ แฟชั่นนะคะ สิ่งต่างๆนั่นเองนะคิงเหรียญจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหมุนเงินก้อนใหญ่นะคะ ช่วงนี้ชาววันเสาร์หาเงินเก่งนะ แต่ก็ใช้เก่งนะคะ หมดหมดหาได้นั่นเองนะคะ เรียกว่าค่าใช้จ่ายสูงนะ ต้องรอบคอบนิดนึงนะคะ ชาววันเสาร์นะ เรียกว่าหนี้สินตามหลังนี่อีลุงตุงนางเหมือนกัน จัดการวางแผนในเรื่องของการใช้เงินให้ดีนะคะ ใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตสินเชื่อจะได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานวันนี้นะ มีบ้างเหนื่อยๆเบื่อเบื่อเซ็งๆปัญหาอุปสรรคเข้ามานะคะแต่ว่าชาววันเสาร์เป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียสอะไรนะ อะไรจะเกิดก็จะเกิดช่างมันมากกว่านะ วันนี้ดูเหมือนชาววันเสาร์จะใช้คำนี้นะคะ แล้วบางคนเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าตกกระไดพลอยโจรถูกมัดมือชกนะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ เรียกว่าเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ รักๆเลิกๆนะ ตัดกันไม่ขาดนะคะ จะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีความรักช่วงนี้นะคะ เรียกว่าเครียดนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าช่วงนี้นะ ชิวๆลันลานะ โสดสนิท โสดไปเรื่อย หวานเสน่ห์ไปเรื่อยนะคะ ไม่จริงไม่จังนะคะ สุขภาพชาววันเสาร์นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดหลัง ปวดกระดูกสันหลัง ความดันไมเกรนนะคะ ข้อเท้าข้อเข่าอาจจะเกิดการพลิกแพลงลื่นหกล้มนะคะ หรือบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ด้วยนะ ไตกระเพาะปัสสาวะนะคะ คุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกมดลูก ปวดท้องปวดประจำเดือนนั่นเองนะคะมาดูบทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะ เก้าดาบเครียดนะ นอนไม่ค่อยจะหลับนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนะคะ ช่วงนี้นอนหลับหลับตื่นตื่นนะคะ ภาวะพะวงนะคะ พยายามที่จะคิดบวกนั่นแหละนะ แต่ภายในใจนี่ความทุกข์เยอะแยะมากมายนะคะ เรียกว่าชาววันเสาร์วันนี้น่าชื่นอกตรมนะคะ ชาววันเสาร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนพิการคนยากไร้นะคะ หรือว่าขอทานนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันเสาร์นะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ มีโชคจากการเดินทางนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวเลขจากคนป่วยนะคะ ตัวเลขแปลกๆ ตัวเลขเรียงๆ ตัวเลขเบิ้ลๆนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขเก้า มีเลขศูนย์ มีเลขห้า และเลขสามนะคะ สำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ